ผลโพลจะออกมาแบบไหนทุกฝ่ายก็ต้องทำงานเต็มที่แนะรัฐบาลฝ่ายค้านไม่ควรโฟกัสแค่ตัวเลขแต่ต้องดูรายละเอียดด้วยหวังแก้ปัญหาให้ตรงจุดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สำนักงานสถิติแห่งชาติออกมาเปิดเผยผลสำรวจประชาชนว่าพอใจกับการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่เป็นการเปิดเผยเพื่อหักล้างกับผลสำรวจของสถาบันพระปกเกล้าที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือไม่ว่าตนมองว่าผลโพลก็เป็นข้อมูลที่เรารับฟังได้ในระดับหนึ่งผลที่ออกมาในวันนี้ก็คือการสำรวจในอดีตคงนำมาเป็นข้อมูลที่สะท้อนได้ในระดับหนึ่งแต่พูดตรงๆผลคะแนนที่ปรากฏออกมาประชาชนพอใจหรือไม่พอใจตนว่ารัฐบาลก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่ต่อไปฝ่ายค้านก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่เช่นกันตนมองว่าอย่าเอามาเป็นเครื่องตัดสินเพราะนี่เป็นเพียงการสะท้อนเพื่อให้เรานำไปปรับปรุงการทำงานตนมองว่าทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลควรให้ความสำคัญกับรายละเอียดและการอธิบายของผลโพลมากกว่าการดูแค่ตัวเลขว่าประชาชนพอใจในเรื่องไหนเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นประชาชนติตรงไหนเราก็หาทางแก้ไขนายวิโรจน์ยังกล่าวต่ออีกว่าตนไม่ได้มองว่านี่เป็นการแก้เกมเพื่อไม่ให้ประชาชนมองว่าคะแนนของรัฐบาลตกต่ำเพราะทางสำนักงานสถิติแห่งชาติก็มีหลักการในการสำรวจทั้งสำนักงานสถิติแห่งชาติและสถาบันพระปกเกล้าก็เป็นสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือทั้งคู่แต่เรื่องของการทำโพลเป็นเรื่องของการสุ่มตัวอย่างในช่วงเวลาต่างๆวิธีการสุ่มก็สามารถอธิบายได้ทั้งหมดตามหลักวิชาการเพียงแต่ต้องดูบริบทปลีกย่อยในการสำรวจอีกที